โอกาสนี้สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับโฟกเจ้าเดิม <coughs> ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ <coughs> นี่ค่ะพี่คือเราวาดกิบบุรีที่กำลังถือหัวของโซลา โซลาจัง โซลา อย่ามายื้อโซลาของฉันนะ โอ้โห หลอนค่ะ มันก็ดูไม่หลอนหรอกนะ ก็แค่เลือดเฉยๆอะ เลือดเฉยๆอะ เลือดเฉยๆ <laughs> โอเค หยุดก่อนดีกว่า โอค่ะ นี่คือการผสมผสานระหว่างลีนะกับฮิโยโกะมาสคอตของเรานะคะ <laughs> จะกลายเป็นอย่างนี้ เออ น้ำตาไหล ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากโดนครอบงำ อีดอกนี่มันมาจากไหนไม่รู้ ทุย เพื่อนเราเองนะ <laughs> โอเค เดี๋ยว ภาพนี้ยายอินมันจะฆ่าฉันไหมเนี่ย ดูสิเนี่ย แต่งตัวให้คาร่า โอ้โห ตายแล้วกู ตายแล้วว่ะ ฮึด แล้วเราจะตกใจทำไมเนี่ย เราก็วาดเองนี่หว่า ไอ้สัสเอ้ย อ๋อ นี่นะคะ สังเกตว่าเราจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมา แต่ก็ผมจะไม่ได้ปิดอีกแล้ว มีคลิปเพิ่มเข้ามาด้วยเนาะ เห็นไหม ใสๆค่ะ อันนี้ไม่ต้องสนใจมันหรอก ก็จะ โอ้โห ทำสักทีได้ไหม อ๋อ อ๋อ นี่ก็เป็นการ์ตูนที่พี่แต่งไว้นะคะ คือการ์ตูนค้างแรมนะคะ จัดงานปาร์ตี้ค้างคืน แล้วแม่ไฟมันก็โผล่มาตอนที่รั่วเรากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เลยบอกว่า ฉันบอกว่าอย่ามาเข้ามาอย่างนี้ไง แล้วฉันก็ กูเห็นไอ้นั่นเต็มๆ ซูมเข้าไปนะคะ กรี๊ดค่ะ มัดซ้ายตรง <laughs> อันนี้ใครล่ะเนี่ย นิโกะเหรอ อืม แล้ววาดอะไรวะเนี่ย จะวาดนิโกะก็นิโกะได้นะ ดูดิ ค่ะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไซโยนาราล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 านะ จุ๊บจุ๊บมั่ว